สงสัยว่าเอ๊ะทำไมชาวบ้านที่นี่ต้องไปหากินนอกบ้านเนาะ ไปแถวทุ่งใหญ่ไปแถวสิงหนครไปแถวม่วงงามหรือบางคนก็ไปแถวนราธิวาส พอเราลงมาศึกษาชุมชนเนี่ย ภายใต้งานพัฒนาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม ที่นี่ทะเลก็สวยงามดีแล้วก็เรือประมงก็ ทำมาหากินทำไมอยู่ๆก็ไปหากินนอกบ้านเราก็พบว่า พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเคยสมบูรณ์แต่เจอเรื่อง อวนลากขนาดใหญ่อวนลากคู่บ้างอวนรุนบ้างก็ทำให้พื้นที่นี้มันไม่สมบูรณ์แล้วก็ออกทะเลก็ไม่คุ้มก็เลยออกไปกินหากินนอกบ้าน และช่วงนั้นเนี่ยชาวบ้านที่เนี่ยเขาก็มีอะไรไข่ซังเล็กๆที่อยู่ ริมทะเลที่เขาวางใช้ทางมะพร้าว แล้วก็ พอสักพักหนึ่ง ปลากระบอกก็มาอยู่เขาก็ทอดแหก็มีชาวบ้านคนหนึ่งในกลุ่มนี้ก็บอกว่าถ้าทำใหญ่ๆ จะน่าจะปลาจะอยู่นะ หลังจากนั้นก็เลย ทำปะการังเทียมหรืออู้หยามขึ้นมา
จริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านที่ได้ลุกขึ้นมาทำข้อมูลตัวนี้ค่ะเพราะมันทำให้ชาวบ้านรู้สึกเขามีพลังอะค่ะ คือพอได้ข้อมูลเสร็จเขารู้สึกว่ามั่นใจขึ้นอะที่จะบอกคนว่า ชาวที่นี่มันสมบูรณ์เขาหากินได้มีรายได้เฉลี่ยต่อวันนะคะ 1,100 บาทอะค่ะ ทั้งแถบเลยนะคะเขาคิดว่ามันรู้สึกว่า มันเป็นรายได้ที่ค่อนข้างจะเยอะค่ะแล้วก็เรามาคำนวณต่อวันเฉพาะทั้งชายหาดเลยนะคะมี1,300,000 บาทนะคะอันนี้เป็นขั้นต่ำที่เขาคิดกันมาค่ะ